โอ้โห บรรยากาศดีจังเลยนะ ข้างบนนี้
มันก็ดีอยู่หรอกว่าแต่ว่าไปส่องกล้องเข้าหาพระอาทิตย์ทำไม
เอ้ากำลังจะส่องดูไงว่า เครื่องบินลำนั้นมีใครลงมาบ้าง
ลำไหนอ่ะ
นู่นไหนลำที่ลงมาที่สนามบินน่ะ
หรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วดูสิ ฝั่งนี้คนเต็มไปหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
มืดแล้วอ่ะ
พี่ฝน
มืดเร็วจังเลย
ทำไมพระจันทร์มันขึ้นมาเร็วขนาดนั้น
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น
ไหนพระจันทร์
นี่ไง
หาไม่เจอสักทีพระจันทร์
นี่หันหน้ามาทางพี่เอกดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นพระจันทร์แล้ว
เฮ้ย
ทำไมขึ้นเร็วจังเลยอ่ะ
พี่ฝนเพกว่าแย่แล้วแหละ
ทำไมเหรอ
เฮ้ยพรุ่งนี้เขาจะไหว้อยู่แล้วเขาจะไหว้เจ้ากันอยู่แล้วเรายังไม่ได้ซื้อของเลย
ไหว้อะไร ไหว้เจ้า
ตรุษจีน
อ๋อเออใช่
ตรุษจีนตรุษจีน
ลืมไปเลย
เฮ้ย
ทำไงดีอะ
ลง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 
ลงเหรอ
ลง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 
ต้องลงแล้วใช่ไหม
ปิดตรงไหนเนี่ยปิดตรงไหน
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว นี่ไง จะลงตรงนี้เหรอ
โหลงช้าเหลือเกินเรา
เดี๋ยวเอาคบไฟก่อนดีกว่า มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวนะพี่เอกลองดูซิว่าทำอะไรได้บ้างนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฝนเอาคบไฟก่อน
พี่เอกมีตะเกียง
มีตะเกียงเหรอ
ใช่
นี่ซื้อมาใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เอ้าพี่ฝน
ฮะ
พี่เอกโดนหลอก
โดนหลอกอะไรอีก
ตะเกียงไม่สว่าง
ตะเกียงไม่สว่าง
เนี่ยตะเกียงไม่สว่างอ่ะ
แล้วไปไหนแล้วเนี่ย
หล่นลงมาแล้วอ่ะ
หล่นลงมาแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนลงไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาแล้ว อ้าว
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือร่มงั้นเหรอโถ่เอ้ย พี่ฝนนึกว่าเครื่องร่อน
มันคือล่มเหรอ
ใช่
โอ
ไม่ใช่มันคือร่มสิมันคือว่าว
้
นี่ไง มี
เฮ้ยเราต้องรี
ตอนแรกนึกว่าเครื่องเล่น
บเข้าไปในเมืองแล้ว
ทำไม
ไปซื้อของดิเดี๋ยวไม่มีของไหว้
ซื้อของไหว้เหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนนั่น
เอารถ
ไปซื้อของไหว้
ใช่แล้ว
โอ้ยแล้วจะทันเหรอ
เฮ้ยพี่ฝน
อะไร
โอ้รถคันนี้เสียตังค์ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปแล้วกันนะตึ๊ดตึ๊ด
แล้วของไหว้อะจะซื้ออะไรมั่งอะหมูเห็ดเป็ดไก่เหรอ
เดี๋ยวประตูเข้าทางนู้น
ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวพี่ฝนนั่งเอง พี่เอกขับ
มา
แป๊บนึง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไม เดี๋ยวขอซูมหน่อยดิทำไมฟันยังเป็นงี้ <laughs> อ่ะไปในเมืองกันดีกว่าโอ้โห
เร็วเข้าเดี๋ยวจะไปซื้อของไหว้ไม่ทัน
เอ้ยเดี๋ยวใช่ตรงนี้ไหม
ขับให้มันดีๆหน่อยสิ
นี่ไงซื้อของไหว้เดี๋
ไหน
ยวใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โห แบบนี้ไม่ต้องขับมาก็ได้
ใช่โอ้
เดินมาก็ได้มั้ง
พี่เอกตกใจลืมไง
แล้วดูจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วจะเข้ายังไง
เอาโดดข้ามมาดินี่โดดขึ้นมานี่
อะไรเนี่ยขวางทางจังเลย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
ซื้อของ
จะซื้ออะไรมั่งอะเนี่ย
โอ้ซื้อให้หมดเลยนี่
แล้วไม่เอาตะกร้าไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนี่ก่อนไหว้
มันลองชิมได้ยังไงพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวเอานมไปสักกล่องนึงก็แล้วกัน
เดี๋ยวเข็นใส่
แล้วก็
เฮ้ยพี่ฝนมาเอาเนื้อไก่เร็ว
เดี๋ยว ใจเย็นๆ เดี๋ยวเอาผลไม้ด้วย
เนี่ยเนื้อไก่ต้องเอาแล้วเนี่ย
ไหนไก่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไก่เลยเห็นเปล่าดูดิไก่
โอ้เออใช่ไก่
เอ็กเอ
ใช่ต้องเอาของไหว้ไป
ชัดเจนเลยว่าเนื้อไก่นี่ผัก
ใช่ใช่ใช่ เอาอันนี้
นี่เอาให้หมดดึงดึงดึง
ขนม นี่ขนมไปไหว้ด้วย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอาอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนไหว้นี่เขามีฟักทองไหว้ด้วยไหม
ฟักทอง เออฟักทองของมงคล
เฮ้ยแล้วเข็นพี่เอกทำไมอ่ะ
ได้มีเงินมีทอง พี่เอกเข้ามาเองเนี่ย
เฮ้ยเอาออกเอาออก <laughs> อะไรเนี่ย
แล้วเข้ามาทำไมล่ะ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นไปพร้อมกันอย่างนี้แหละเดี๋ยวเอามะพร้าวไปด้วย
งั้นก็เข็นไปเลยแล้วกัน
มะพร้าวโอ้ยมีช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม
มีช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
แอปเปิลด้วยแอปเปิลนี่แอปเปิล
โอ้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
นี่นี่นี่เนื้อหมูเนื้อหมู
ใช่เหรอ
นี่เนื้อหมู
โห
เนื้อหมูเอาไปให้หมด
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่รสชาติโอเคเอออร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมใช้ได้คิดตังค์นะ
เออฮะ
คิดตังค์คิดตังค์ละ
อ้าวคิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์
คิดตังค์ละ โอเค
โอเค
เรียบร้อย
จ่ายตังค์ละขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่าไป
จ่ายตังค์เรียบร้อย
มาเร็วมาเร็วขึ้นรถกลับบ้านเอาของขึ้นรถ
กลับบ้านกลับบ้านขึ้นรถขึ้นรถแล้วอยู่ไหนเนี่ยรถ
รถอยู่นี่ไง
ไป
เอาของขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปกันเลยดีกว่า
บ้านอยู่ข้างหลังนี่เองพี่เอกจะรีบไปไหนไว้ชนเพื่อน
เฮ้ยใครนี่
เฮ้ยออกไปเร็ว
เฮ้ย ทำไมมีคนมาอยู่ในรถแล้ววะ
ชนเพื่อนแล้ว
ชนเพื่อนอะไรแสดงว่ามีคนแอบเข้ามาในรถเราแน่เลย
แอบเข้าไปเมื่อไหร่เมื่อกี้พี่เอกไปถอยชนเขา
อ้าวพี่เอกไม่เห็น
เร็วเร็วบ้านก็อยู่ตรงนี้เอง
อันนี้คือรถอะไรอะพี่ฝน
รถอะไรก็ไม่รู้รถตักหิมะละมั้งไปไหนบ้านอยู่นี่
แล้วตรงนี้มันไม่มีหิมะนี่นา เดี๋ยวรถใหม่ของพี่เอกมันแรง
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เวียนหัวโอ้
เรียบร้อยเป็นไง
โอ้ยไม่ไหวพี่ฝนอะไรล่ะจอร์ดพี่เอกขับรถอย่างนี้ตลอดเลยอะจอร์ดเราเวียนหัว
เฮ้ย ไม่จริงหรอกจอร์ด
จริงอย่างนี้แหละจริงทุกทีเลย
โหขี้บ่นจริงๆเลยไปเขา
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
เอาของเข้าบ้านกันดีกว่า
ของเข้าบ้านนะ
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วแล้วเรียบร้อย
โอ
เออ้ ปีใหม่พอดีเลยอ่ะได้บ้านใหม่มาพ่อซื้อให้อีกแล้ว
รวยแท้
<laughs> พ่อรวยอยากจะบอกว่านี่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 มาดูตรงนี้เร็ว นี่ นี่ตรงนี้มีที่ชงชาด้วยนะ
โอ้เรามานั่งกินชาอะไรกันตอนนี้
นี่ไงให้กินชาก่อน
ของก็ยังไม่เก็บเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้กินชาก่อนไง
เออพี่ฝนนี่นะ
เฮ้ย
เอาสักแก้วแล้วกัน
จอร์ดนายกินสักแก้วก่อนนะ
เออเผื่ออารมณ์จะดีขึ้น
อร่อยมากเลย
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะโอ
อร่อยไหมอ้ร่อยไหม
ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เข้าบ้านกันได้ยัง
อ้าวเดินไปเฉย
ไป
อ้าวไป
เข้าบ้านได้แล้ว มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนจะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกบ้านน่ะดีมากเลยนะ
พี่ฝน
ฮะอะไรเหรอ
รถตำรวจมาทำอะไรอ่ะ
รถตำรวจก็พี่เอกไปชนเขาเมื่อกี้อะดิ
แอบดูดิ ไม่ใช่แล้ว
ทำไมอะรถตำรวจมาทำไมอะ
นั่นน่ะดิ
ตำรวจอ้าวแย่แล้วพี่เอก คนเมื่อกี้เขาเป็นตำรวจ
เอาเหรอ
อ้าวขอโทษเขาเลยนะ
โอ้ sorry sorry
I'm sorry I'm sorry I'm ซอซออู้ซอด้วง
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
อ่ะโอเคเราให้อภัยนายไป
เออ
ให้อภัยแล้วดูสิโดนใบสั่งด้วยดู
โอ้โดนใบสั่งด้วยเหรอโอ้
แย่เลยพี่เอกไปแล้วคุณตำรวจไปแล้ว
นี่พี่เอกต้องไปจ่ายเงินอีกเหรอเนี่ย
อ๋อ bye bye คุณตำรวจ เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อไปชนเขา เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเก็บของเก็บของ
นี่เข้าบ้านเข้าบ้านมา
โห
เป็นไง บ้านพี่ฝนฮาลูฮาลาไหมล่ะ
มีต้นไผ่อยู่ในบ้านด้วยเหรอ
ใช่มีต้นไผ่ในบ้านถ้ามีต้นไผ่ในบ้านนะรับรองว่าบ้านนั้นน่ะจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
<laughs>
แน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่
พี่เอกนึกว่าปลูกไว้รอแบบหน่อไม้ขึ้นแล้วก็ตัดไปทำกับข้าว
<laughs> แบบนั้นด้วย
อ๋อ
<laughs> มาสืบทอดกันมายาวนาน
เหรอโอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต้ม้จับฉ่ายด้วยเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยอะมัวจะไปซื้อของไหว้เจ้า
พี่เอกหิวอ่ะ
จะกินอะไรอะ
เดี๋ยวทำข้าวผัดกินก่อนนะ
ทำข้าวผัดเหรอก็ดีเหมือนกันนะพี่เอกทำมาเผื่อด้วยนะ
เอ้าปะโถเอ้ยอะ
ได้อะไรมา
ข้าวผัดไง
ข้าวผัดเหรอ
เนี่ยอร่อยอ่ะ
โอ้พี่ฝนอยากกิน อย่างอื่นมั่งอ่ะ
เอางั้นนั่งทำเลย
เอาอะไรดีนะ เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้โหอร่อยมาก
นี่ หน่อไม้ต้มนี่
โอ้ร้อนร้อนร้อนพี่ฝน
พี่เอกพี่ฝนทำหน่อไม้ต้มแล้วเหมาะกับเทศกาลตรุษจีนพอดี
โอ้ย
ได้แล้ว
แล้วต้มตอนนี้เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
นี่ไงก็เรียบร้อยแล้วนี่ไง
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วแท้
ต้มแล้วเห็นปะเห็นไหม
ไหนชิมดูหน่อยดิ
ชิมนี่อร่อยไหม เป็นไงมั่ง อร่อยไหม
รสชาติแปลกๆนะขออีกสักทีดิ
อร่อยโธ่บอกว่าอร่อย
เออ
เป็นไง พี่ฝนพอทำกับข้าวไปวัดไปวาได้บ้างไหมอ่ะ
เออแต่ว่าเค็มไปนิดนึงอ่ะ
เค็มไปนิดนึงเหรอก็มันต้องกินกับข้าว
เอาเหรอ
พี่เอกเล่นกินเปล่าๆหมดเลยได้ไง
เฮ้ย แล้ว
เอาของหวานหน่อยไหมของหวาน
โอ้โห
เอาอันนี้ก็แล้วกันอะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะอ้าวแล้วปิดไหมยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนแป๊บนึงเอาได้แล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ยได้แล้วเอาเองเลยทำเองเลยเดี๋ยวขอกินสักคำหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยอะไรเขียวๆเนี่ย
อร่อยมากเลยเมื่อกี้มันคือคัสตาร์ดเค้กอะพี่เอก
เฮ้ยพี่ฝน เนี่ยนะเขียวๆเนี่ยนะ
เขียวๆนั่นขนมเค้กชาเขียว
นมเค้กชาเขียวเหรอ
เหมาะกับเทศกาลตรุษจีน
ลองชิมดูหน่อยดิ
อร่อยไหม
โอ้โห โห
มัวแต่กินอยู่นั่นแหละพี่เอก
สุดยอดว่า
บ้านหลังใหม่
มีอะไรอ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
ธรรมเนียม <laughs> ธรรมเนียมอะไร
ตามหาความลับไง
หาความลับอีกแล้วเหรอ
ใช่ในบ้านหลังใหม่
เดี๋ยวพี่เอกหยิบของก่อนเอาอะไรที่จำเป็นดีนะเอานี้ไปดีไหม
เอาตุกเกียงไปเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็น
ตะเกียงเหรอตะเกียงพี่เอกมองไม่เห็นน่ะ
งั้นพี่เอกก็เอาไฟฉายไปก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่เอกหาไฟฉายไม่เจอพี่เอกเอานี่แทนได้ไหม
อะไรเหรอ
นี่เลย อือฮือ
อะไรน่ะคบไฟเหรอ
ใช่นี่
พี่เอกตำรวจมาบ้านอีกแล้ว
ตำรวจมาบ้านอีกแล้วเหรอ
ปล่อยตำรวจไว้นอกบ้านก่อนก็แล้วกัน <laughs> นี่
เฮ้ยเขาเอาโล่มาด้วยพี่ฝน
พี่เอก มาดูอะไรนี่แล้วเก้าอี้ตัวใหม่
เก้าอี้ตัวใหม่อยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม
แล้วทำไมนั่ง <laughs> นั่งอะไรนั้น เดี๋ยว
เก้าอี้ตัวใหม่
ใช่เหรอ
นั่งเหมือนนั่งอึตอนเช้าเลยอะ
เออทำไมต้องนั่งท่านั้นด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
นี่
นี่ไงโอ้โหเท่
ห้องน้ำก็ใหม่อะไรเนี่ยคุณตำรวจเข้ามาในบ้านทำไม
อ่ะ อ้าวคุณตำรวจเขียนใบสั่งทำไมอ่ะ
เขียนไว้แล้วรอบนี้คุณตำรวจต้องกลับบ้านได้แล้ว
อ้าว คุณตำรวจ
คุณตำรวจต้องกลับบ้านได้แล้วคุณตำรวจ
ห้ามจอดด้วยเหรอ
ห้ามจอดเหรอไอ้มันหน้าบ้านเรา
ห้ามจอดเหรอ อ้าวเฮ้ยแล้วมีคนขโมยรถพี่เอกเข้าบ้านไปแล้ว
คุณตำรวจมันหน้าบ้านเรา
พี่ฝน
เอาแย่แล้วคุณตำรวจมาบอกว่ามีคนขโมยรถ
นี่รถพี่เอกโดนขโมยอยู่เนี่ย
โดนเอาไปแล้วเหรอ
นี่พี่เอกแกล็อกรถก่อนรถล็อกรถ
ล็อกไว้ก่อนล็อกคาบ้านไว้นั่นแหละ
ล็อกไว้ไม่ให้ออก
ไปเร็วเร็วเร็วว้ายคุณตำรวจ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกรีบเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวล็อกบ้านก่อน เร็วเร็วเร็ว
แล้วทำไงต่อ
เอ้าคุณตำรวจเข้ามาพอดีล็อกไม่ทัน
เอ้ยไม่ใช่ตำรวจคนนี้คนที่เอารถพี่เอกไปเนี่ย
ล็อกแล้ว ใครอะ
คนเนี้ยคนที่ขับรถพี่เอกไป
เหรอ แล้วเขามาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ว่าพี่ฝนเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าอะไรนะ
ตามหาความลับอะดิ
ฮะความลับอีกแล้วเหรอ
งั้นเราไปตามหากันดีกว่าพี่เอกมาเร็ว
ทำอะไรได้มั่งอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเข้ามาดูในนี้ก่อนอันนี้อะไรอันนี้ห้องน้ำ
ในห้องน้ำอะเหรอ
เฮ้ยประตูมันเลื่อนอัตโนมัติอะ
โอ้ย
โอ้ย
สบายใจ
เดี๋ยว
ฮ่า
มันล็อกประตูได้ด้วยนะห้องเนี้ย
ฮ่า
มาเร็วพี่เอกเร็ว
ฮะอ้าวโหเพิ่งจะนอน
เดี๋ยวต้องไปฟากนี้มานี่ตามมาเฮ้ยตรงนี้มีคอลเลกชันด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเอาของไปใส่ก่อนเอาตุ๊กตาไปใส่
มีตู้โชว์ด้วยเหรอ
ใช่ มีตู้โชว์
พี่ฝน แล้วพี่เอกไม่มีของอ่ะ
ไม่มีตุ๊กตาเลยเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เอกได้คุณหมามาตวงอ่ะใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้ด้วยเหรอ
ใส่ได้เอาตุ๊กตาใส่ได้พี่เอกใส่ได้
เฮ้ยพี่เอกได้มินิมอลนี่มาเป็นน้องหมา
น้องหมาเอาไว้เล่นไงน้องหมาเอาไว้เล่น
ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมอ่ะ อันเนี้ยใส่ได้ไหม
ใส่ไม่ได้ใส่ได้แค่ตุ๊กตา
เฮ้ยวางได้ด้วยอ่ะ
วางได้ด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้อย่างเท่เลย
เฮ้
ดีดีดีมีคอลเลกชันใหม่แล้ว
ยนี่เขามานั่งเล่นหมากล้อมอยู่เนี่ย
นี่ห้องอะไรอ่ะ เอานั่งเล่นหมากล้อมอ๋อนี่ไงตรงนี้ไงที่พ่อบอกว่าให้มานั่งเล่นตรงนี้ได้มันเป็นห้องใหม่
เออพี่เอกมีเรื่องจะบอกอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่เอกเล่นไม่เป็น
พี่ฝนก็เล่นไม่เป็น
เอ
งั้นเราไปตามหาความลับในบ้านกันดีกว่า
อโอเค
นี่อะไรหนังสืออะไรก็ไม่รู้
งั้นเราไปตามหากันดีกว่าไป
ไปเร็วไปเร็ว มันต้องขึ้นทางไหนเนี่ยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงทางขึ้นนี่เร็ว เจอบันไดแล้ว
โอ้โหบันไดแบบของบ้านของจีนเลยอะดูดิ
บันไดบ้านหลังใหม่นี่หายากจริงๆ
โอ้โหเดินระวังแบบพี่เอกกลัวแบบพลุบหลุดลงไปอะ
ปึ๊บ เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาแล้วล็อกก่อนล็อก
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
ก็บอกแล้วว่านี่มันเป็นห้องชั้นบน
ล็อกอะไรเนี่ยเขายังเปิดเข้าเปิดออกกันได้อยู่เลย
เฮ้ย พี่ฝนเจออะไรบางอย่างเฮ้ยพี่ฝนหลุดเข้ามาในไหนแล้วอะ
อ้าวพี่เอกไม่เห็นอะไรเลยพี่ฝนนี่ตู้อะไรเนี่ย
ตู้อะไรไม่รู้
หรอแล้วมันทำอะไรได้อะแล้วพี่ฝนเข้าไปได้ยังไงพี่เอกยังเข้าไม่ได้เลยอะ
กดเลยกดเลยเข้ามากดเลย กดเข้ามาดิ
พี่เอกก็กดแล้วพี่เอกเข้าไม่ได้อะ
โอ้งั้นหมายความว่าที่นี่มันต้องเป็น บ้านของพี่ฝนอย่างเดียวแน่นอนแล้วจะออกไปทางไหนอะ
ทำไงอะพี่เอกเข้าไม่ได้อะ
โอ้ยใครเขย่าบ้านเรา
อ๋อพี่เอกพยายามจะเข้าไปอะ
เปียกเขย่าบ้านพี่ฝนเหรอ
นี่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ออกไม่ได้อะออกยังไงอะ
ทำไงดีอะ
ออกไม่ได้
โหแล้วเข้าไปคนเดียวเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนออกไปแป๊บหนึ่งรอ
เดี๋ยวก่อนนะโหมีเตียงให้ด้วย
ออกมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ออกมาแล้วอยู่หน้าบ้าน มาแล้วมาแล้ว
พี่เอกเข้าไม่ได้อ่ะ
กำลังเข้าไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโหมีห้องน้ำหรูด้วยพี่ฝน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวกำลังขึ้นไป ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนึกว่าจะออกมาไม่ได้ซะแล้วเอาแล้วนี่ใครนี่
โห ฮะ
ใครก็ไม่รู้ล็อกประตูก่อนเอ้าแล้วเข้ามาเฉย เดี๋ยวเอ้าพี่เอก
ว่าไงอ่ะ
มานอนทำอะไรตรงนี้
ก็รอมันเมื่อยแช่น้ำก่อน
มาแล้วมาตามหาความลับก่อน
หาความลับอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงห้องนี้ยังมี อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจออะไรไม่รู้
เจออะไรอ่ะ
ซินเจียยู่อีจินนี่หัวชาย
มันแปลว่า
สวัสดีปีใหม่
ใช่เหรอ
<laughs> ขอให้มีความสุขความเจริญ
เฮ้ย เรายกป้ายได้ด้วยพี่ฝน
เรายกป้ายแสดงว่าอ๋อพี่ฝนคิดออกแล้วพี่เอก
เอาไปทำอะไรได้เหรอ
ป้ายอ่ะเขาจะต้องเอาแปะไว้หน้าบ้าน
อ้าวแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่หน้าระเบียงเนี่ย
ไปทำอะไรหน้าระเบียงอ่ะ
มานี่ไงมาแปะหน้าบ้านเดี๋ยวหาที่แปะก่อนไม่รู้แปะตรงไหน
เอาแปะตรงไหนได้อ่ะ
ไม่รู้เอานี่ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงหน้าประตูบ้าน
อ๋อแปะข้างบนนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่หน้าประตูบ้าน
เอาปีนขึ้นไปแปะไป
แปะเรียบร้อย
แปะแปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรูอะไรเนี่ยพี่ฝน
เฮ้ย แบ็คโฮ
โอ
เข้าบ้านเข้าบ้าน้เร็ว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 พี่เอกเร็ว
แล้วมันเข้าไปทำอะไรได้อะ
นี่ไงนี่ไงจะเข้าแล้วนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
เข้าแล้วนะ
นี่เตรียมคบไฟก่อนเตรียมคบไฟก่อน
ไปแล้ว เฮ้ย มันมีหยินหยางด้วยอะ
ฮะ
เห็นป่ะมีปลาน้อยอะ
เฮ้ยมีปะอ้อ
เอาไปไหนแล้วอะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่
มาแล้ว
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
พี่เอกเข้ามาใหม่แล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกกระเด็นออกมาเนี่ย
เข้ามาใหม่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ฝนเจอคนที่เขากำลังให้เราฝึกวิชายุทธโอ้โห พี่ฝนนี่พลังเตะอย่างแรงเลยอะ ฮึบ
นี่คืออะไรอ่ะ
ป๊อกโอ้โหสุดยอด
อีเตะอ๋อ
ฮึบ ฮึบ
เรามาซ้อมตรงนี้ได้ใช่ไหม
ปับนี่ สุดยอดไปเลย
โหดังพักเลยอ่ะ
อ๋อดังปักเลยนี่เดี๋ยวขอเตะมั่งเป็นไงมั่งเป็นไง นี่สุดยอด เออ
นี่อือหือต่อย
สุดยอดสุดยอดเป็นไงนี่ดูดิมีปลาน้อย
นี่ อ๋อนี่ไงปลาเราจับปลาได้ไหม
ใช่พี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
มีอะไรเหรอ
ตรงนี้มันมีที่ให้เราฝึกวิทยายุทธอีกอะ
ไหนอะ
นี่ไงเหมือนวัดเส้าหลินเลย
มีเสาด้วย
ใช่เหมือนวัดเส้าหลินเลยอะ
แล้วทำอะไรให้กระโดดเหรอ
ใช่กระโดด
ทำไมพี่กระโดดขึ้นไม่ได้อะ
เป็นเหมือนวัดเส้าหลินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกระโดดก่อนอึ๊บโอ้โห นี่มันแบบซอมบี้ขนาดย่อมเลย
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ย
พี่เอก
มีของขวัญด้วยพี่ฝน
มีของขวัญ
พี่เอกเปิดแล้วโอ้ยอะไรอะ
สุดยอดเลย ได้อะไรมากันอะ
ได้บ้าน
ในบ้านเหรอ เดี๋ยว
<laughs> ได้บ้านคนหนึ่งได้รถคนหนึ่งได้บ้านโอ้โห
เฮ้ย พี่เอก
ได้ธนาคาร
ได้ธนาคาร
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย คืออะไร
สุดยอด
อะไรอ่ะได้รถได้บ้านนี่ได้ยันธนาคารเลยเหรอ
พี่ฝนได้ธนาคาร โอ้ สุดยอดเลย
เย้
สวัสดีปีใหม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกคนจ้า
มีเงินมีทองใช้กันด้วยนะครับ
ยูฮู
ยูฮู
เร็วออกไปข้างนอกกัน นี่โอ้ยไปโชว์เพื่อนดีกว่า ยูฮูวูฮู
นี่เรามีบ้าน
เรามีบ้านเรามีธนาคาร ใช่แล้วและเราก็จะมีอันนี้ด้วยพี่เอก เดี๋ยว เราต้องมีอันนี้มานี่
อะไรอะ
เราต้องมีอันนี้ มังกร
มังกร เดี๋ยวเอาหัวมาเดี๋ยวเอาหัวมา
พี่เอกเอาหัวมานี่ผลเอาหาง
<laughs> มันไม่มีตัว
ไม่เป็นไรเอาตุงแชตุงแชตุงแช
เอางั้นเลยเหรอ
ตุงแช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  ตุงแชตุงแช
เรา
ตุงแชตุงแชตุงแช
จะเชิดกันทั้งที่ไม่มีตัวเนี่ยนะ
ตุงแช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  ตุงแช
ขาดตัว
ตุงแชตุงแชไว้มีคนถ่ายวิดีโอ
โอ้ยมีคนถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย
ตุงแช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 เย้